กดตัวเค เปิด
เปิดเคนี่บ่ บ่
นี่ละ เบิ้งนี่เบิ้งเบิ้งนี่ยังมาเบิ้งนี่อันนี้ท้ายซื้อ กดเครื่องหมายบวกอ่ะ
อยู่กลางบ่
เครื่องหมายบวกมีอันเดียวอ่ะ ตกลง16:9อันแรก แนวนอน
มันก็เขียนไปนำเนาะจักสินั่น
เดี๋ยวเอาก่อน เขียนไม่ยากหรอกก็ไปมีเดีย
แต่มีเดีย
ตรงนี้ กดมีเดีย ก็
รายการโปรดทั้งหมดรายการโปรด
รูปอัลบั้มมีบ่รูปถ่ายไว้
อัลบั้มนี่อัลบั้ม
อัลบั้มมาหา กดใหม่กดใหม่
กดใส่
อัลบั้ม รูปภาพ ทั้งหมดทั้งหมด อันนี้มันรูปภาพมันบ่ โอ้เยอะมาก
นั่นดอกไม้ลายดอกทั้งเทิง
เลือกเอาสักรูปเลือกเป็นตัวอย่างก่อนเลือกรูปอะไรมาก็ได้
รูปอะไรก็ได้
อันนี้แค่ลองเฉยๆไม่ได้นะ
ไอ้ที่ลายก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันเป็นรูปอะเลือกมาโลดนะสี่ห้ารูปมันให้มันรู้หลักการก่อนกดมาเลยกดมาอีกอันนี้กดแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้
ถ้าดอกไม้ก็ดอกไม้นำกันนะเนาะ
อันนี้มันแค่ลองเฉยๆเดี๋ยวแม่ต้องค่อยเฮ็ดเองกดไปเลยนี่กด
ก็จังว่า
ยัดเข้ามาเลย อันนี้มันลองเฉยๆยังไม่ได้เอาจริง ตัวอย่างกดมาก่อนให้มันรู้หลักการก่อนนี่มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้นี่
มันบ่ทันพอติ
กดอีกรอบนึงโอเคพอ กดเครื่องหมายถูกนี่ แล้วกดเครื่องหมายไอ้ตัวนี้ลองเพย์ดูนี่ นะเห็นไหมมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆให้เรารู้หลักการก่อนเปลี่ยนรูปไม่ยากหรอกถ้าเราทำเป็นนะ โอเค สมมุติว่าเราพอใจกับตัวนี้มันแมนบ่โอเคแล้วเนาะ คือขยับบวกอีกกับบวกมีเดียให้เพิ่มไปอีกเรื่อย ทีนี้ก็จะทำวิดีโอออกไปก็จะใส่เพลงแบบนี้เอาใส่เพลง
เพลงอะไรล่ะบัดนี้
ก็กดตัวนี้รูปดนตรีนี่ กดเลย อนุญาตให้เข้าถึง อนุญาตให้เข้าถึง ตัวอุปกรณ์ของเราก็กดตกลง อันนี้มันจะถามแค่ครั้งเดียว เสียงโอ้มันมีคลังเพลงปะมีปะเพลง
จักแล้ว
ไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีอันนี้ถ้าเราจะเอาเพลงใส่ตำแหน่งไหนเราก็เลื่อนมา อันนี้แสดงว่าเพลงมันเราไม่มีเพลงดึงเพลง เราไม่มีเพลงโอ้มีอยู่มีอยู่ เอามาสักเพลงหนึ่งเลือกไปเลย เลือกเพลงไหนก็ได้เลือกเลย
บ่ฮู้เพลงนี่แหละ
ไม่เลือกดูเฉยๆเปิดดู
เปิด
อันนี้มันพรีเมียมเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวยังไม่ใส่เพลงก็ได้สนะ ยังไม่ใส่เพลงก็กดออกไปกดเข้ามา กากบาทออก กดออกเลย กดออกมันไม่ช็อตหรอก กดเครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูกโอเคอ่ะส่งออกวิดีโอส่งออกวิดีโอ
เอาส่งไปไหน ใส่
ทำวิดีโอนี่เครื่องหมายชี้ขึ้นนี่ ก็อันนี้มันจะเป็น720กับ30เฟรมก็ export กดเลย export ส่ง
ใน export
นี่ export นี่ กดเลย นั่นแหละโอเค อ่ะรอให้มันครบ 100% เนี่ยสีแดงแล้วก็แล้ว
มันจะมาเพ่งจังไดบ้าน
ลองเฉยๆเดี๋ยวลองเฉยๆเดี๋ยวเราค่อยใส่เพลงอ่ะว่าทีหลังให้มันเข้าใจหลักการก่อน
คือว่าเพลงบ่ให้ใส่ของเขา
เพลงมันยังไม่มีเลยยังไม่มีเพลงแล้วหรอบ่นี่มันแล้วตัวนี้เมื่อกี้มันแล้วแม่นบ่
ทีแล้วตัวมันจึงเป็นแบบนั้น
โอเคอ่ะเรียบร้อยอ่ะ
มันสิเป็นแบบนี้
ไปลองเปิดส่งไลน์ดูสิส่งไลน์
ส่งก็ส่งให้ตัวเนี่ย
ส่งไลน์มาเลย
ใส่เราเปิดจังไดเปิดธรรมดานี่บ่
เปิดไลน์นี่แหละเปิดไลน์โปรแกรมไลน์เข้าไลน์
ลาย
โอเคอ่ะเสร็จแล้วแค่นี้แหละ เวลาทำเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสมันตอนแรกให้เราทำให้คล่องก่อนต่อไปเราค่อยเรียกว่าเราจะเอารูปอะไรมาใส่เอาเพลงอะไรมาใส่ ให้มันรู้หลักการก่อน
ดอกไม้มันก็ดอกไม้ทั้งหมดนะเนาะ
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าอันนี้มันลองเฉยๆไง
แล้วเพลงน่ะเราจะเอายังไง
อันนี้มันแบบฝึกหัดเข้าใจไหมแบบฝึกหัดมันไม่ใช่ของ
ใจแล้วเพลงน่ะเราจะเอาแบบไหน
เพราะว่ามันยังไม่มีเวลาเนี่ยจะกลับแล้วนี่
เพลงแบบไหนคือบ่นั่นเขาจะไปหูจักบ่เพลงคือว่าเขาบ่
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากันเรื่องเพลงเอาให้มันได้ตัวนี้ก่อนทีละ step
แหละ ใส่เรา ส่งก็สิ
เลือกนั่นแหละ นี่มันมาแล้วนี่เห็นปะ
แล้วเป็นหยังคือสิว่าบ่ได้
โอเคได้ละ
ก็ส่งไปถือแล้วเพลง
แค่นี้แหละ นั่นน่ะวิดีโอบานนี้เฮ็ดบานนี้เฮ็ดเองบานนี้ อยากได้ใส่ยังก็ใส่เข้าไปบานดอกไม้แล้วก็ใส่เพลงเดี๋ยวไปหาโหลดเพลงมา
คือว่าบ่ให้ใส่เพลงเขา
เพลงที่มันเพลงฟรีที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช้ได้อยู่
เราจะไปรู้ว่าไหนไม่ติด
มันเดี๋ยวมันมีบอกเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวตอนนี้ทำให้เป็นก่อนเดี๋ยวหาเพลงไว้ใช้เรื่องยากกับพวกนั้น เอาเป็นสเต็ปตอนนี้เรายังไม่ต้องใส่เพลงเราไปถ่าย
โอ้สมมุติว่าแบบนี้เราไม่ต้องเป็นเพลงเหรอ
เราไม่เพลงก็ได้นี่เราไปถ่ายต้นไม้ดอกไม้อะไรเดี๋ยวเราก็พูดไปบรรยายไปนี่
ไม่เดี๋ยวสมมุติว่าเราจะทำลายวันพรุ่งนี้น่ะเราก็เอารูปเกี่ยวกับวันพุธใส่
ใช่ใช่ถูกต้องครับก็ถูกต้อง
แต่เราไม่ต้องพูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรก็ได้ใส่
เราเอารูปตอนนั้นขึ้นมามันเปลี่ยนภาพเฉยๆ
ก็ได้ก็หมายถึงว่าเราไปถ่ายสวนเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้มีสวนมีแนะนำอะไรก็ไปอันนี้ก็มันจะเป็นต้องใส่เพลงแต่เราไปถ่ายคลิปนี้
นี่
คลิปหนึ่งสองคลิปสามคลิปเอามาต่อกัน จังสีก็ได้
เอา 22 วินาทีดิ
อันตัวอย่างแม่ไปถ่ายคลิปไปถ่ายในสวนเนี่ยไปถ่ายตอนนี้เลย
เดี๋ยว
ไปถ่ายตอนนี้เลยเราจะได้ลองเลยตอนนี้ถ้าไม่ลองมันจะไม่รู้
เดี๋ยวกำลัง
ไม่อันนี้ไปถ่ายเลยเดี๋ยวถ่ายให้ได้3คลิปเนี่ยแล้วเอามาทำนี่จะสอนอีกรอบนึงไป รีบๆเลยเดี๋ยวมันสีค่ำมันแสงดีบดี ของพวกนี้มันต้องทำถ้าเราไม่ทำทำไม่เป็นหรอก
พุธนี่แหละสุขสันต์วันพุธนี่แหละมันก็ต้องลงก่อน
มัน ไม่คือเราถ่ายทำให้เขารู้เลยว่าเรากำลัง หัดตัดต่อทำนี่
จังหวะ
ลองดูเลย เป็นวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอยังไง
ถ่ายวิดีโอถ่ายนี่วิดีโอกดวิดีโอนี่เปลี่ยนวิดีโอเราถ่ายแนวนอนถ่ายแนวนอนถ่ายแนวนอน ถ่าย กดอัด
เดี๋ยวมันก็จะได้รูปเดียวไปเอาเนี่ยมันก็รูป
ไม่เดี๋ยวอันนี้คือทดลองถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยอย่าไปย่าน
ถ่ายแล้ว
หันพูดไปบ้านต้นยังผ้าไปเยี่ยมชม
อันนี้ว่านหางจระเข้นะคะมีประโยชน์ในการรักษาโรค ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ดีมาก
นั่นแหละ นั่นแหละ
อันนี้เป็นต้นลิ้นมังกรค่ะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ จะปลูกไว้ในห้องนอนก็ได้นะคะทำให้หลับสบายค่ะ
อันนี้กดหยุดก่อนกดหยุด มือเนี่ยอย่าไปบัง เดี๋ยว ทีนี้ เนี่ยบรรยายไปบรรยาย
อันนี้เป็น ต้นผงชูรสค่ะชัยยาชายา คะน้าเม็กซิโก ผักหวานเวียดนาม อันนี้ก็อร่อยคุณค่าทางอาหารมากค่ะ
กดหยุดก่อนก็ได้กดหยุดกดอัดใหม่ก่อนจะได้เป็นคลิปใหม่เดี๋ยวเอามาต่อก็ได้เพราะมีปัญหาสมัยทุกมือนี่มันเจริญละ มะนาว
อันนี้มะนาวค่ะประโยชน์มาก
เวลาถ่ายอย่าเอามือไปบังหน้ากล้องนะ
ในตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่เราเอาน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นหรือว่าน้ำผึ้งก็ได้แล้วแต่จะชอบนะคะ
โอเค กด
ตัวนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ มีประโยชน์มาก
สังเกตดูเวลา
สำหรับผู้ที่ไอแก้ไอแก้ เกี่ยวกับ อะไรล่ะ บำรุงร่างกาย
ให้เอาอีกคลิปหนึ่งคลิปสุดท้ายบ้านเดี๋ยวจะไปตัดต่อต้นกระถินต้นนี้ยังต้น หรือพอแล้วเอาอีกคลิปเดียวเด้อ เดี๋ยวไปลองตัดต่อบ้านแม่จังมือหนาจังมันถ่ายเอง <laughs> จะกลับกรุงเทพแล้ว
ตัวนี้หูเสือนะคะ อันนี้ในสมัยโบราณคนเฒ่าคนแก่ใช้เป็น ถอนพิษไข้ค่ะ กินกับ ซุปหน่อไม้อร่อยมาก
โอเคอ่ะไปบ้านไปตัดต่อบ้านเอา เวลาถ่ายอย่าเอามือไปบังหน้ากล้อง
ในตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่เราเอาน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่น
อ๋อบ้านมาตัดต่อแม่ หยุดกดตัดต่อเลยทำไปสิเดี๋ยวบ้าน
แต่ต้องเลย
บ้านนี้จะทำดีสัก วันละ10คลิป100คลิปล้านคลิปก็ได้นะ <laughs> ไม่เหนื่อย ถ้าเรารู้หลักการแล้วมันไม่ยากแล้ว อันนี้เราเอาหลักการ
ทำแบบไหนบัดนี้
แกม KineMaster อยู่ไหนเลื่อน อยู่นั่นโอเค กดเลยกด
กดแล้ว
หมุน มาแล้วอันนี้มันโปรแกรมเราใช้อยู่มันเป็นโปรแกรมฟรีมันเป็นโปรแกรมที่ไม่เสียเงินก็คือมันจะมีโฆษณาขึ้น หรือไม่มันก็จะมีลายน้ำขึ้นอะไรเนี่ยเราไม่ต้องไปสนเราถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะ ให้เรากดเครื่องหมายกากบาทเลย
บาท
เพราะว่าเราใช้ของฟรีไงคืออันนี้ก็กดกากบาทไปอีกถ้ามันขึ้นตรงนี้ กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นหน้าตรงนี้เด้อ แล้วก็
นี่บอกขึ้นมันจังสิบอก
กดเครื่องหมายบวกบังเครื่องหมายบวก
เครื่องหมายบวก
บวกนี่คือแล้วก็16:9เด้อ
16 9
แนวนอนแนวนอน กลับไปที่
6 9 แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม
media
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ media มีอันเดียวเนี่ย media ก็คือรูปภาพวิดีโอนี่ก็คือ media ทั้งหมด
รายการโปรดอัลบั้ม
รายการทั้งหมด มีไหม
มีอัลบั้มมีทั้งหมดมี
ทั้งหมดนี่เด้ที่เพิ่มล่าสุดนี่ที่เพิ่มล่าสุดนี่
โอ้
บอกว่านี่แหละนั่นแหละแล้วก็จิ้มไปเลยจิ้มอันนี้เราถ่ายอันไหนก่อนเมื่อกี้นี่ โอ้แสดงว่าเราถ่ายมาตรงนี้ก่อนใช่ไหม
จำ
มัน
มันหางจระเข้ใช่อันนี้หูเสือ
เมื่อกี้เราทำ กดหางจระเข้ก่อน
หางจระเข้
มันจะขึ้นมาตรงนี้แล้วจะกดตรงนี้
กดต่อไป
มันจะขึ้นต่อได้กดที่3
3
4
4
5
5
6
6
เรียบร้อยแล้วกดวันนี้
ถูก
ใช่ก็คือนี่เลื่อนดูก็ได้นี่ เห็นปะ
เอาถูกใช่ไหมแบบนี้
ถูกกดเข้ามาถูกตัวไหน
นั่นคือเป็นจำนวน
กดถูก
ถูกแล้วมันบ่ทันไป
กดมันอาจจะไม่โดนกดให้มันโดนเบาๆนั่นแหละลอง
ปลุกโทรมาให้จังได
โอ้ยแม่ก็ลองเปิดเบื้องบันเปิดเพลย์ดูก่อนก็ได้ถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวกดเข้ามาลูกศรเล่นน่ะ
นี่บ่
นี่
อันนี้มะนาวค่ะประโยชน์มาก
โอ้เดี๋ยวนะ มันต้องเริ่มจาก ตรงต้นเลย นี่มันเริ่มจากตัวนี้แม่นบ่
โอ้มันบ่ได้หมดที่สนองหันอันนี้เป็น ต้นผงชูรสค่ะชัยยาชายา
ไม่ใช่ มันได้หมดอยู่นี่มันยังบ่มาซื่อๆ
นั่นแหละมันคือมาขึ้นตัวนี้โลด
เป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะ นี่เด้
หนวดฤาษียังบ่ขึ้น
นี่เด้มันยังโดดมามันเหมือนนี่
มันต้องขึ้นก้อนมันต้องขึ้นต้นพญานาคราชนะคะ
ไม่นี่นี่
คุณสมบัติ
นี่นะ นี่ตัวนี้
มือใส่หางจระเข้พี่ละไป
มา
จังไรบ้าง
กดเลยกดเลยกดอันนี้กดดูเฉยๆ
กด หายแล้ว
หันพูดไปบ้านต้นยังผ้าไปเยี่ยมชม
อันนี้ว่านหางจระเข้นะคะ มีประโยชน์ในการรักษาโรค
เริ่มมานี่มันบอก
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
โอเค จบแสดงว่าโอเคเราไม่ต้องดูแล้ว
อ้าว
กดออกเลย
ไม่ดูยังไงเราก็อยากดูนะ
อยากดูสมมติว่าดูเสร็จแล้วกด
<laughs> ดูสิเรียก
กด เดี๋ยวมันจะไม่ทัน เดี๋ยวแม่เขาไม่ทำใหม่ export
Export ไหนเราลืมอีกอ่ะ
นี่ตรงนี้ ขาวๆนี่แหละ
เดี๋ยวเห็น
มันถ้ามันเต็มตัวนี้นะถ้ามันทำสำเร็จส่งออกหมดจนหมดเนี่ยมันจะถึงตัวนี้หรือว่ามันจะกลับไปหน้าตรงเดิมก็คือเสร็จจบเลยเด้อ
ต้องเขียนไว้ให้นำจังสิ
เดี๋ยวจะทำให้ดอกเอาตัวนี้ไปก่อนนี่ให้เข้าใจก่อน
นะกันเขียน
เดี๋ยวส่งอันนี้ก็ได้ส่งแม่เบิ้งวิดีโอนี่ก็ได้ หน้านี้แล้วแสดงว่าได้แหละอ่ะ ก
กดไหนกด
ดหน้าโฮมเลยกด
โฮม
เข้าไปไลน์เลยบัด
เข้าไปไลน์
ลองส่งไลน์มาเบิ้งบัด
ส่งได้ก็ส่ง
กดไปใส่ละไลน์อย่างนี้
ได้ก็ต้องขึ้นไลน์ซะก่อนนะเนาะ แล้ว
ต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปที่
หันพูดไปบัดต้นยังผ้าไปเยี่ยมชม
อันนี้ว่านหางจระเข้นะคะ
ถ่ายมาแล้วนะฮะ
มีประโยชน์ในการรักษาโรค
เป็นตัวอย่างคลิปนะฮะที่แม่ถ่ายมานะฮะ ลองดูนะฮะชมนะฮะ
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ดีมาก
นั่นแหละ นั่นแหละ
อันนี้เป็นต้นลิ้นมังกรค่ะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ จะปลูกไว้ในห้องนอนก็ได้นะคะทำให้หลับสบายค่ะ
อันนี้กดหยุดก่อนกดหยุด
นี่เป็นต้นพญานาคราชนะคะ คุณสมบัติเขาบอกว่ามีที่บ้านไหนบ้านนั้นจะไม่มีงูเข้าบ้านนะคะ
นั่นแหละ ค่อยๆถ่าย
อันนี้ก็เป็น เขาฤาษีหรือเรียกอีกว่าหนวดฤาษี จะเป็นตระกูลเดียวกับ อะไรล่ะ ต้นสับปะรดสีค่ะ
กดหยุดก่อนก็ได้กดหยุด บรรยาย
อันนี้เป็นต้นผงชูรสค่ะ ชัยยา ชายา คะน้าเม็กซิโก ผักหวานเวียดนาม อันนี้ก็อร่อยคุณค่าทางอาหารมากค่ะ
กดหยุดก่อนก็ได้
อันนี้มะนาวค่ะ ประโยชน์มาก
เวลาถ่ายอย่าเอามือไปบังหน้ากล้องนะ
ในตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่เราเอาน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่น หรือว่าน้ำผึ้งก็ได้แล้วแต่จะชอบนะคะ อันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ มีประโยชน์มาก
สังเกตดู
สำหรับผู้ที่ไอ แก้ไอ แก้ เกี่ยวกับ อะไรล่ะ บำรุงร่างกาย
จะกลับกรุงเทพแล้ว
ตัวนี้หูเสือนะคะ อันนี้ในสมัยโบราณ คนเฒ่าคนแก่ใช้เป็น ถอนพิษไข้ค่ะ กินกับ ซุปหน่อไม้